เดี๋ยวอย่าเพิ่งเราต้องเข้าห้องนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหล
อ่ะคุยได้คุยได้
เราอ่ะเราอ่ะ
คุณยิงผมไหมอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คุณยิงผมไหม
อ่ะทุกคนเข้าห้องนี้นะคะ
ออกไปแล้วครับ
เข้าห้องเข้าห้อง
เดี๋ยวน้องว่าออกก่อนนะคะ
ได้ได้
สองสี่
ทุกคนออกออกจากห้องห้องเก่าออกไปนะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกเลยชื่อนะคะ
เข้ามาคนหนึ่งแล้วนะโอเคอนาเตอร์เข้ามาในห้องแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวใครที่ออกเอ่อที่ใครที่เข้าห้องเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอบคำถามแอดมินนิดนึงเนาะว่าอยากไปติวเอ่อติวหนังสือวิชาอะไรกับใครในทีมสี่คนนี้มากที่สุดนะคะ
เออ
ครับสำหรับผมก็อยากไปตริวนะฮะ
ขอไป
ตริวตะคิว
โอเคครับ
วิชา
เรียบร้อยครับ
อ๋อ
ต้องขึ้นบนสุดเหรอ
ใช่ค่ะ
วิชาอะไรครับ
พี่พร้อม
ก็อยากติวแบบคู่ของผมไปแล้วเนี่ย
นี่วิชาอะไรคะ
วิชาความรักนะ
วิชารักครับวิชากายกับวิชารักนะครับภาษา
ภาษากายภาษากายนะครับจะติวให้ทุกวันเลย
โอเคค่ะ
บอกชื่อห้องนะอ่ะ
เออตอนนี้คอมเมนต์แฟนคลับได้แตกไปเรียบร้อยแล้ว
ไปพัก
ภาษากายกับภาษารัก
แล้วของพี่อินพี่วอลล่ะคะ
ติวเหรอ
โอเคครับสองสี่ศูนย์นะครับ สี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดบทเพื่อน
สองสี่ศูนย์สี่ห้าเจ็ดสี่นะครับทุกคน
ผมชอบในความบัฟกันไปบัฟกันมาของสองคู่นี้มากเลย
เข้าใจแล้วทำไมแฟนคลับถึงตั้งชื่อทีมว่าภัยสังคมนะคะ
นอกจากเป็นภัยสังคมยังเป็นภัยซึ่งกันและกันด้วยนะอ่ะพี่นี่บอยอยากรู้วิชาอะไร
อยาก ติววิชาคอมพิวเตอร์ครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ผมจะแฮ็กไปหาอ่า
ดิชิบะ
ดิชิบะ
คอนเทนต์อีกแล้ว
จะไปหา
อันนี้แข็งเคืองมาก
ผมจะไปหาที่อยู่คุณ แล้วผมจะไปบ้านคุณ แล้วถามคุณว่ายิงผมทำไม
ไปรอบนี้ไม่มีเขา
เขาน่าจะ
คนครบแล้ว เดี๋ยวเรา
แล้ว